การทำปุ๋ยหมักจากเสวียนนะคะ เปิดไปเลยพี่ไหลเมื่อไรก็รู้ อ่า อันนี้น้องๆน้องๆจากโรงเรียนอะไรคะลูก
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิค่ะ
เตรียมอุดมศึกษา
อ๋อ เยี่ยมค่ะ <laughs> ตอนนี้น้องๆก็กำลังมาศึกษาการทำปุ๋ยนะคะ อ่ะลูกเพื่อไม่ให้การเสียเวลา พี่พั่วมาให้น้องเอาขี้เป็ดโรยเลยค่ะ น้ำเรายังไม่มี เอาปุ๋ยขี้เป็ดลูกธรรมชาติ <laughs> ขี้เป็ด <laughs> มีพั่วมีพั่วนี่ค่ะ เนี่ย มีพั่วเลยค่ะ ลูกหยิบพั่วเลยค่ะ
เออเออ
เนี่ยพั่วพั่ว
คนใส่บูทอยากทำจังเลย
เอ่อคนใส่บูทเดี๋ยวคอยเหยียบลูก หรืออยากจะทำก็ได้ลูก ก่อนเหยียบใส่ปุ๋ยอะค่ะ เปลี่ยนกันก็ได้ลูก คือเราเอาใบไม้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเอาไอ้เนี่ยค่ะสแลมเนี่ยไปเก็บใบไม้มาใส่ ใส่ใบไม้เสร็จเราก็โรยนี่เลยค่ะ เนี่ย อันนี้คือปุ๋ยขี้เป็ดนะคะ เนี่ยใช้ใช้จอบก็ได้ลูก ใช้จอบ ใช้พั่ว เอาเลยค่ะลูก เอาพั่วเลยค่ะ ใส่โรยๆไปค่ะลูก เราที่จริงเราต้องมีไอ้นั้นเนาะ บุ้งกี่เนาะพี่แหม่ม ไม่มีบุ้งกี่อะ น้ำมาแล้ว รดเลยลูก
รอรอแป๊บนึงเดี๋ยวน้ำใหญ่เขาเปิดมา
รดเอารถไปก่อนลูก
ไม่รู้เหมือนกันน้ำน้ำ
ไม่เป็นไรลูก รถไป ก็ที่จริงเราจะต้องรดน้ำแล้วก็คนคนขึ้นเหยียบอะค่ะ เอาลูกใครมีบูทขึ้นเหยียบลูก
เอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อืม คือการเหยียบนี่คือการทำให้มันยุบนะคะ เสร็จแล้วถ้าน้ำไม่ไหลหนุ่มๆต้องไปเอามาอีกอย่างละบัวนะคะ เพราะว่าเราจะใส่พอดอตัวนี้ค่ะ พอดอ พอดอละลายน้ำลดนะคะ ลูกๆ อืม
นวดแป้งกับอินเดีย
อืมโรยๆไปให้ทั่วเลยลูก ไม่เป็นไรป้าขนมาเยอะ <laughs>
ขึ้นไม่ได้มันเท่านี้แล้วเนี่ย
ค่ะขึ้นเลยลูกขึ้นเลย โอ้นุ่งกระโปรงสะดวกไหมคะ อืม นั่นแหละค่ะลูก นั่นแหละค่ะ อย่างนั้นเลยลูกจะเต้นก็ได้นะคะ เสียดายถ้ามีเพลงกัน เอ้ยระวังอย่าถาดใส่เพื่อนลูก ขี้เป็ดนะคะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปล้างมือลูก ล้างมือมีก๊อกน้ำล้างมือ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ เหยียบเลยค่ะ ลูก เหยียบ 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 นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ถูกต้อง อย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> อืม เอารถไปลูก รถไปให้หมด แล้วก็ไปเอามาอีกอย่างละบัวลูก เดี๋ยวเราจะมาใส่พอดอนะคะ พอดอละลายน้ำ แล้วก็มาลดอีกทีก็เป็นอันเสร็จนะคะ พอดอ
ตอนนี้มันไม่มีหัว
อ๋อ ไม่มีหัว มันตันลูก มันตัน เราต้องเอาอะไรออกก่อนเนี่ย หอย
หอย
หอย หอยมันไม่ตันรูอยู่ลูก
มีหอยเลย
<laughs> ไม่หอยอะเทเลยลูก
มีหอยด้วยแล้วนะในนั้นอ่ะ
มีหอยค่ะลูก มีหอย
โอ๊ยมีน้อง
หอยมันตันรู โอ้ย จริงๆมันตันรูบัว
พ่อเอาน้องออกมาก่อนมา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 
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะนะคะ หอย หอยมันตันรูอยู่
เออออกมา
เยี่ยเร็วจัดเร็วจัด
เออ อันนี้ถอดหัวออกก็ลูก ถอดหัว ถอดหัวบัวนะคะ จะถอดหัวตัวเอง
น้ำมันสะอาดหรือเปล่าไม่รู้